สวัสดีค่ะลุงช่าง ช่างกรีดผนังฝังท่อไฟฟ้าผิดตำแหน่งเราสามารถแก้ไขผนังที่กรีดไปอ๋อมันก็คือกรีดใหม่ของเก่าก็อุดไปนะครับก็คือกรีดใหม่ไอ้ที่กรีดไปแล้วก็คือก็ก็คือซ่อมผนังไปไม่มีอะไรครับนะครับก็ยังไงมันก็ต้องอุดเขาก็อุดปูนอยู่ดีแต่ไอ้ที่กรีดถูกต้องเขาก็ฝังท่อแล้วเขาก็อุดปูนกลับให้คุณอยู่ดีนะครับมันก็คือการฉาบกลับนั่นแหละนะครับไม่มีอะไรครับไม้บันไดไม้ไว้โอ๊กหนาหนึ่งนิ้วใส่แล้วเหลือประมาณยี่สิบมิลสำหรับทำลูกนอนบางไปไหมครับอ๋อคือไม้แบบเนี้ยจริงๆอ่ะเราไม่ค่อยแนะนำให้เอามาทำตัวตัวอะไรอ่ะตัวแบบเป็นตัวบันไดอ่ะที่พาดเลยอ่ะคือเป็นตัวบันไดให้คุณเหยียบเหมือนคุณพาดสองฝั่งแล้วให้ตัวนี้เหยียบอ่ะค่อนข้างค่อนข้างจะมันเป็นไม้ไม่แข็งด้วยอ่ะคือไม้พวกนี้ถ้าคุณเขาจะมาปูอ่ะเขามาปูเป็น finishing บางไม่เป็นไรแต่ถ้าคุณแบบใช้เป็นไม้แม่ไม้ไม้แม่บันไดแบบมีแม่บันไดแล้วเอาตัวนี้พาดอ่ะผมว่าไม่ค่อยเหมาะมันอ่อนนะครับขนาดไม้เนื้อแข็งบ้านเราเนี่ยถ้าจะใช้ยังต้องใช้ไม้แดงไม้อะไรเลยแล้วก็ต้องดูระยะห่างตัวนี้ด้วยไม่งั้นคุณจะเหยียบหนักๆนี่วาบหวิวเหมือนกันนะเอียดเหมือนกันนะส่วนใหญ่แต่เดี๋ยวนี้เราเลยไม่ค่อยใช้มันเป็นโครงสร้างเราจะใช้มันเป็น finishing เฉยๆนะครับก็ถ้าคุณกลัวโก่งคุณก็ต้องไปซอยละมีเหล็กรับมันนะครับมีเหล็กรับหรือมีมีโคมีตัวอะไรรับมันแต่ถ้ามันปูนปูนไม่มีปัญหาครับบ่อพักท่อระบายน้ำจำเป็นต้องเทคอนกรีตรองพื้นให้เสมอวงท่อเพื่อให้เศษหินทรายไหลออกไปไม่ไม่ครับไม่ไม่จำเป็นครับอ่าปกติก็ไม่เขาไม่เทคอนกรีตนะครับตัวบ่อพักก็ฝังได้เลยนะครับจะเทแค่ฝาบ่ออย่างเดียวมาเก็บงานตรงฝาบ่ออย่างเดียวมันซึมเข้าซึมออกได้ไม่ค่อยซีเรียสอยู่แล้วนะตัวเนี้ยนะครับเหล็กโดเวลขึ้นสนิมนิดหน่อยแล้วเอาน้ำปูนมาลูบโดยไม่ได้ขัดสนิมออกกว่าจะเริ่มก่อเสารั้วอีกประมาณหนึ่งปีรอบ้านเสร็จไม่เป็นไรใช่ไหมครับก็อีกหนึ่งปีค่อยมานั่นครับค่อยมาเคาะเคาะเอ่อเคาะเคาะไอ้น้ำปูนของคุณเนี่ยมันก็จะจะเป็นแผ่นแตกออกนะเป็นผมผมเอาเอาปืนฉีดละน้ำแรงดันสูงฉีดปูดทั้งสนิมทั้งเศษปูนเอาออกแล้วค่อยทำงานต่อตอนคือตอนนี้อย่าเพิ่งไปห่วงมันรอให้มันจะทำงานนะเดี๋ยวมันทำความสะอาดได้โอเคนะครับคุณอ้อยกระเบื้องพื้นทาวน์โฮมเก่าสีหมองมีวิธีไหนทำให้ดูใหม่ขึ้นบ้างคะอืมกระเบื้องทำให้ดูใหม่ขึ้นผมไม่มีไม่เคยรู้ว่ามีวิธีไหนนะหรือถ้าจะปูทับกับทุบทิ้งแล้วปูใหม่อันไหนคือคือถ้าคุณจะรีโนเวทนะ การรื้อแล้วปูใหม่อ่ะมันดีกว่านะครับมันผมว่าดีกว่าเยอะนะครับมันก็คือแค่เสียค่าแรงรื้อเพิ่มขึ้นแต่ว่ามันสามารถเซตระดับอะไรเนี่ยมันกระเบื้องมันก็จะจับกับปูนจริงๆแต่ถ้าคุณปูทับถามว่าปูทับได้ไหมได้แต่ไปดูเรื่องระดับให้ดีเดี๋ยวมันไปติดประตูติดอะไรระดับบันไดขั้นแรกก็จะเสียอะไรประมาณเนี้ยระดับมันจะเพี้ยนอ่ะ บางทีคุณลืมนึกอ่ะผมเลยแนะนำว่าถ้าถ้าเป็นการรีโนเวทใหม่ไหนๆจะรีโนเวทแล้วผมอ่ะผมถ้าเป็นผมอ่ะผมจะให้รื้อนะครับแล้วก็เซตระดับเดิมเพราะมันถูกเซตไว้แบบนั้นแล้วมันดีกว่านะครับ